สวัสดีครับ เจอกับนาย P.A.NAVIGATOR อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับแอดมินจะมาทำรีวิว 2020 เป็นคลิป EP ที่ 26 นะครับ กับชุดจอตรงรุ่น 9 และ 10 นิ้วสำหรับ Worldtech นะครับ เป็นตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดจาก Worldtech นะครั
수 있 게 네가 웃을 때 내가 웃는 것보다 행복한데
บ ครับนะครับวันนี้นะครับแอดมินจะมาทำรีวิวสินค้าอัปเกรดตัวใหม่จากค่าย Worldtech นะครับผมว่าค่าย Worldtech ทั้งจอตรงรุ่น 9 และ 10 นิ้วนะครับจาก Worldtech นะครับนะฮะคลิปนี้นะครับผมแอดมินก็ได้ทำการนำมาประกอบเข้ากับชุดหน้ากากของตัว New Vios และ New Yaris 2014 นะครับผมนะครับก็ เอาเฉพาะราคาสินค้าก่อนนะกันนะครับถ้าเป็นชุดจอตรงรุ่นจาก Worldtech พร้อมชุดหน้ากากและสายไฟตรงรุ่น ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 3,990 บาท จนถึง 4,390 บาท แล้วแต่รุ่นรถนะครับแล้วแต่รุ่นรถสินค้านะครับเป็นเกรดพรีเมียมนะครับรับประกัน 1 ปีนะครับไม่ใช่เครื่องจีน no name ทั่วๆไปแน่นอนนะครับผมแบ่ง 2 จอได้ชนิดหน้าจอเป็น IPS นะครับเดี๋ยวมาลองชมในส่วนของสเปคจริงๆของตัวเครื่องเลยแล้วกันนะครับว่า Android 10 แท้ไหมนะครับผมเรามาชมกันเลยเบื้องต้นนะครับถ้าเป็นลูกค้าที่ ติดตามในส่วนของการรีวิวสินค้าของทางเพจ P.A.NAVIGATOR จะทราบดีอยู่แล้วว่าแอดมินจะไม่เชื่อในส่วนของสเปคที่ระบุอยู่ใน UI System เด็ดขาดเพราะมันทำหลอกได้จะเขียนเท่าไหร่ก็เขียนได้นะครับผมเราจะต้องทำการโหลดแอป CPU Z จาก Play Store เข้ามานะครับแอดมินก็ได้ทำการโหลดแอปมาแล้วเดี๋ยวมาลองชมนะครับว่าสินค้าตัวนี้นะครับสินค้ารุ่นประหยัดของทาง Worldtech ตัวนี้สเปคคืออะไรนะครับผมมาแล้วนะครับผม เป็น Cortex A7 นะครับผม CPU speed อยู่ที่ 1.2 GHz นะครับ CPU ทั้ง 4 core นั้นรันที่ 1.2 เต็มนะครับผม 1.2 GHz เต็มนะครับผมการ์ดจอ CPU Render นะครับเป็น Mali 400 MP นะครับผมเป็น Mali 400 MP ต่อมานะครับ โฆษณาต่อมาในส่วนของ หน้า device นะครับผมหน้า device resolution screen resolution ก็เท่าเดิมนะครับทุกยี่ห้อเท่ากันอยู่แล้วคือ 1024 x 600 ไม่ว่าจะเป็น 7 นิ้ว 9 นิ้วหรือ 10 นิ้ว ในส่วนของ total RAM หรือ RAM นะครับผมเป็น DDR3 นะครับ1 GB นะครับ1 GB ROM นะครับ ROM 16 GB นะครับระบบได้จองมาแล้วเหลือให้ใช้ประมาณเกือบ 11 GB ซึ่งแอดมินก็ได้ลงแอปพลิเคชันแบบจัดเต็มให้แล้วก็เหลืออีกประมาณเกือบ6 GB นะครับเหลือเกือบ6 GB ระบบปฏิบัติการเป็น Android 10 แท้นะครับผมเป็น Android เวอร์ชัน10 แท้นะครับเป็น Android เวอร์ชัน10 แท้นะครับ ใช้ได้อีกนานเลยนะครับผมกับเวอร์ชันตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมในส่วนของอื่นๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของMulti Touch จะเป็น 5 จุดนะครับชนิดจอนะครับได้อัปเกรดเป็นชนิดจอ IPS แท้นะครับคมชัดทุกมุมมองนะครับผมแต่ว่าโทษทีนะครับที่ว่ามันมีแสงไฟสะท้อนจากจอจากแสงไฟ ข้างบนนะครับผมนะต้องขออภัยนะครับผมนะโอเค ต่อมานะครับในส่วนของ กำลังขับเราก็ไปที่เครื่องเล่นเพลง เดี๋ยวดู EQ มากถึง 10 band นะครับ มากถึง 10 band นะครับผมนะฮะใช้งานได้อิสระเลยนะครับ มากถึง 10 band กำลังขับจะอยู่ที่ประมาณ50 วัตต์ Channel คูณ 4นะครับ ในขณะที่ฟังเพลงสามารถปิดหน้าจอได้นะครับ ปิดหน้าจอได้
ใจคนไม่แน่นอน
ดูนะครับ มาที่แอปที่ชื่อว่าปิดหน้าจอตรงนี้นะครับกดปั๊บ
มันโยกย้อนเหลือเกินนะใจ
หน้าจอดับไปแล้วนะครับแต่สามารถฟังเพลงได้ปกติสำหรับเอาไว้ขับรถกลางคืนนะครับ
ใจอันไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็ม
โอเค
ี แต่เรื่องราว
นอกเหนือจากนี้นะครับก็ฟัง FM นะครับ ฟัง FM นะครับบลูทูธก็เอาไว้สำหรับฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงหรือส่วนของโทรศัพท์นะครับผม ไฟล์วิดีโอนะครับไฟล์วิดีโอนะครับ ในส่วนของไฟล์วิดีโอนะครับเดี๋ยวลองมาชมความคมชัดกันบ้างนะครับผมลองชม กับจอ IPS นะครับว่าจะคมชัดขนาดไหนนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับกับ Worldtech ตัวนี้นะครับผมนะฮะ ดูนะครับ ลื่นตามมือนะครับผมนะฮะแรม1ก็จริงแต่ประสิทธิภาพดีกว่าเครื่องจีนโนเนียมแน่นอนนะครับแอปพลิเคชันนะครับแอดมินลงให้ครบถ้วนนะครับนะฮะใช้งานได้จริงทุกแอปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Netflix นะครับ Netflix ก็มีนะครับผม Netflix ก็มีเราเพียงแค่ทำการแชร์ Hotspot Wi-Fi ให้ตัวเครื่องเสียงเท่านั้นนะครับก็ สามารถ Connect เข้าสู่แอปพลิเคชันต่างๆ ทำงานแบบออนไลน์ได้ ทุกอย่างนะครับผมก็ใช้งานได้จริงนะครับแอดมินได้จัดหา Netflix ที่รองรับเวอร์ชัน บนเครื่องเสียงให้แล้วนะครับหมดปัญหาเครื่องเสียง Android ใช้จอใช้แอปพลิเคชัน Netflix ไม่ได้นะครับแอปอื่นๆก็คือในส่วนของ Google Maps นะครับ JOOX Spotify นะครับผม YouTube ปกติและ YouTube และโฆษณา มีให้ครบทีวีออนไลน์มีให้ครบวิทยุออนไลน์มีให้ครบนะครับผมและนอกเหนือจากนี้นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ GPS offline นะครับ GPS offline นะครับแอดมินจะดูแลอัปเดตให้ฟรีตลอดอายุนะครับเดี๋ยวในส่วนของ GPS offline เดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวดูฟังก์ชันอื่นต่อๆนะครับผมก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่หน้าจอเลยนะครับมันจะเป็น screen sensor switch นะครับผมและนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ control ที่พวงมาลัยนะครับ control ที่พวงมาลัยสามารถ support นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถทั่วๆไปนะครับผมถ้าไม่ต้องใช้กล่อง K-BUS ก็ต่อตรงได้เลยนะครับผมต่อตรงได้เลยต่อกล้องมองหลังได้นะครับต่อกล้องมองหลังได้นะครับผม มีช่องเสียบวิดีโอเอาก็คือจอเพดานได้นะครับมีช่องเสียบวิดีโอ in ก็คือทีวี in box ทีวีดิจิตอลพวกกล่องของดิจิตอลต่างๆนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของ ช่อง pre out นะครับเป็นชุดสายสัญญาณนะครับผมจะอยู่ที่หลังเครื่องแต่ว่าแอดมินไม่ได้เตรียมเอามาให้ดูนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรให้รู้ว่ามันมีช่องต่อสัญญาณ pre out ด้วยนะครับ1คู่สัญญาณนะครับมีช่องวิดีโอ in วิดีโอ out อย่างละช่องนะครับ มีในส่วนของกล้องมองหลัง support กล้องมองหลังนะครับ1ช่องนะครับผม ฮะครบถ้วนนะครับครบถ้วนนะครับ ต่อมานะครับก็คงจะเป็นในส่วนของ GPS offline นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูสั้นๆนะครับรีวิวให้ดูให้สั้นๆ
ข้างหน้าการจราจรติดขัด
ครับนี่ก็เป็นในส่วนของตัวอย่างของ GPS Offline นะครับจะเป็นแผนที่ล่าสุด 2020 นะครับแอดมินอัปเดตให้ฟรีตลอดอายุนะครับ
อีก 50 เมตรให้เลี้ยวขวา
สามารถนำทางได้โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับสามารถแจ้งเตือนจุด alarm ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนกล้องจับความเร็วนะครับ ทางอุบัติเหตุ
เลี้ยวขวาหักศอก
นะครับแจ้งเตือนรถติดก็ได้นะครับผมแจ้งเตือนรถติดก็ได้นะครับผมมีฟังก์ชันที่ครบถ้วนแบบจัดเต็มนะครับนำทางได้โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่หน่วงเหมือน GPS ออนไลน์พวก Google Map แน่นอนนะครับใช้งานได้สบายๆชิลๆนะครับและในขณะใช้งานก็สามารถฟังเพลงได้นะครับผมเดี๋ยวจะลองฟังเพลงให้ดูนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปที่หน้า GPS นะครับ ในขณะที่ฟังเพลงนะครับเมื่อ GPS จะพูดนะครับ GPS จะพูดเสียงของเพลงนะครับ จะ drop ลงนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
ให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้า
เห็นไหมครับสามารถแบ่งฟังกันได้
ให้เลี้ยวขวาข้างหน้า จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้า
ประมาณนี้นะครับนะฮะ จะสามารถ
ให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้า
ฟังพร้อมกันใช้งานพร้อมกันได้นะครับนะฮะ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องแบ่ง 2หน้าจอ
อีก 100 เมตร ให้เลี้ยวขวา
ประมาณนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้แอดมินก็จะดูแลอัปเดตแผนที่ฟรีตลอดอายุเครื่องอยู่แล้วนะครับผม
ให้เลี้ยวขวาข้างหน้า ให้เลี้ยวขวา
บทสรุปสุดท้ายนะครับผมตัวนี้นะครับถือว่าเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมในราคายาจกนะครับผมนะฮะสินค้ารับประกัน1ปีจาก Worldtech โดยตรงนะครับผมนะฮะแอดมินอัปเดตโปรแกรม GPS ให้ ตลอดอายุการใช้งานตัวเครื่องนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆดูแล support ให้หมดนะครับผมสินค้ารับประกัน1ปี แล้วก็ถือว่า ในราคาที่ไม่แพงนะครับผมเฉพาะถ้าเป็นอย่างของรถรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นของรถรุ่นนี้คือ New Vios นะครับหรือNew Yaris นะครับนะฮะ ชุดนี้อยู่ที่ 3,990 บาทเท่านั้นนะครับ 3,990 บาทเอาไปให้ครบเลยนะครับทั้งชุดหน้ากากและสายไฟตรงรุ่นนะครับและคลิปนี้ก็จะสามารถนำไปอ้างอิงสำหรับชุดจอตรงรุ่น 9 นิ้วก็ได้นะครับเนื่องจากว่าตัวจอเป็นตัวจอขนาดไซส์เท่ากันสเปคเท่ากันแต่ต่างกันที่ในส่วนของขนาดหน้าจอเท่านั้นและประกอบเข้ากับรถหน้ากากของรถรุ่นอะไรเท่านั้นนะครับผมนะครับสินค้ารับประกัน1ปีเต็มแบบนี้นะครับผมสินค้าเกรดคุณภาพแบบนี้นะครับแอดมินบอกเลยนะครับว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับกับราคาเท่านี้นะครับผมก็คลิปนี้แอดมินก็คงจะขอจบการรีวิวสั้นๆเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับชุดจอตรงรุ่นจากค่าย Worldtech สินค้าคุณภาพจากเพจ P.A.NAVIGATOR ประมาณเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าพูด อธิบายบกพร่องหรือผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะแอดมินจะเป็นสไตล์เดิมคือรีวิวจากความรู้สึกไม่มีสคริปต์นะครับผมทุกอย่าง อธิบายให้หมดนะครับผมนะฮะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆไม่จำเป็นจะต้องลง detail เยอะแต่อยากให้ลูกค้าได้ทราบอยากให้ลูกค้าได้สเปคที่ตรงปก นะครับผมก็คลิปนี้ก็จบการรีวิวไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับและขอบคุณครับ